ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้ผมเอา Growth mindset มาฝาก Growth mindset สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือสำหรับคนทั่วไป คือการที่เรามองว่าอุปสรรคไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ลองสิ่งใหม่ จะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม เป็นกระบวนการคิดที่ทำให้เราพยายามเอาตัวเองออกจากกรอบเดิมๆ เพื่อค้นหาสิ่งที่ดีกว่า วิธีพัฒนา Growth mindset มีหลากหลายวิธี ซึ่งคุณสามารถเลือกใช้วิธีที่ถูกจริตและได้ผลสำหรับคุณ หนึ่ง เปิดใจยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง เมื่อคุณเปิดใจมองดูตัวเองอย่างเป็นกลาง คุณจะมองเห็นบางด้านที่เป็นจุดอ่อน เช่น หากคุณรู้ตัวว่าตัวเองชอบผัดวันประกันพรุ่ง และมักทำให้งานล่าช้าเกินกำหนด ต่อไปคุณก็จะสามารถวางแผนเพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ทำงานโดยมีแผนล่วงหน้ามากขึ้น สอง มองว่างานยากและปัญหาคือโอกาส งานยากจะดึงศักยภาพของคุณออกมา โดยธรรมชาติคนเรามักจะมีความกลัวล้มเหลว เมื่อต้องรับโอกาสท้าทายใหม่ๆ ที่คุณยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ แต่หากถ้าคุณเอาแต่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและงานง่ายของตัวเอง คุณจะไม่ได้พัฒนาและเติบโตไปไหนเลย สาม ใช้กลยุทธ์การเรียนรู้ที่ถูกจริตกับตัวเอง คนเรามีวิธีการเรียนรู้ที่ได้ผลไม่เหมือนกัน บางคนแค่เพียงอ่านหนังสือและจับประเด็นได้บางเรื่อง ก็สามารถต่อยอดได้ บางคนเรียนรู้ได้จากการลงมือทำ ลงมือทดลองด้วยตัวเอง แต่จากการวิจัยพบว่าคนที่มี growth mindset จะสามารถใช้ได้หลากหลายวิธี เพราะทัศนคติที่ไม่ปิดกั้นสิ่งใหม่ๆนั่นเอง สี่ จำไว้ว่าสมองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ ตลอดชีวิตของสมองมนุษย์เรามีการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมใหม่ๆอยู่ตลอด โครงสร้างในสมองของเราจัดระเบียบใหม่ได้เอง แสดงให้เห็นว่าคนเราสามารถปรับแต่งตัวเองไปในทางไหนก็ได้ ห้า ให้คุณค่ากับการเรียนรู้มากกว่าคำชม บางคนที่ประสบความสำเร็จต้องพยายามเป็นร้อยครั้ง ถูกปฏิเสธหลายสิบที่ แต่พวกเขาก็ยังไม่ละความพยายาม แต่ตั้งคำถามกับตัวเองแทนว่าครั้งนี้ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง และครั้งต่อไปจะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้พลาดเหมือนเดิมอีก หก สนใจที่กระบวนการระหว่างทางมากกว่าผลลัพธ์ปลายทาง Growth mindset มักจะสนุกกับกระบวนการเรียนรู้ของตัวเอง รู้สึกดีที่เห็นตัวเองเชี่ยวชาญขึ้นเรื่อยๆ คล่องขึ้น แม้จะมีติดขัดบ้าง มากกว่าจะกดดันตัวเอง ต้องสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เจ็ด เน้นเรียนรู้อย่างมีคุณภาพมากกว่าปริมาณ คือกระบวนการที่คุณต้องเน้นความเข้าใจ ตกผลึก และทดลองใช้จริง บางครั้งคุณจำเป็นต้องผ่านความผิดพลาดหรือล้มเหลว เพื่อก่อร่างเป็นองค์ความรู้เฉพาะตัว ดังนั้นอย่าใจร้อนเกินไป แปด เปิดใจรับคำวิพากษ์และ feedback สิ่งเหล่านี้คือวัตถุดิบชั้นดีในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ส่วนใหญ่ผู้คนรอบตัวมักจะหวังดีและปรารถนาที่จะช่วย ชี้จุดที่คุณอาจมองไม่เห็นตัวเอง ขอเพียงอย่าเก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อยหรือน้อยใจ เพราะนั่นคือทางที่คุณจะพัฒนาขึ้น เก้า ชื่นชมคนที่มีความพยายามมากกว่าคุณสมบัติส่วนตัว ให้ความสำคัญกับความพยายามการกระทำมากกว่าคุณสมบัติที่ติดตัวมา เช่น ความสวยความหล่อหรือความฉลาด เป็นยังไงบ้างครับ เก้า ข้อของวิธีคิดแบบ Growth mindset ลองเอาไปปรับใช้ดู คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของงาน ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการเลี้ยงลูกได้เหมือนกัน ขอเพียงแค่เราคิดที่จะพัฒนาตนเองต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความห่วงใยจาก SRISAMSUNG Academy นะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ ธรรมะขอบคุณครับ